โม พี่ขอตังค์สัก3,000สิ จะเอาไปเล่นไพ่
ไม่มีอ่ะ ถึงมีก็ไม่ให้หรอก วันๆน่ะเอาแต่ไปเล่นพนัน
เงินกูก็เป็นคนหา มึงมีสิทธิ์อะไรไม่ให้กู
อาม ตีคนน่ะอย่าตีที่หน้า เดี๋ยวคนอื่นเห็นมันจะไม่ดี
กล้าไม่ให้กูงั้นเหรอ กูจะบอกมึงให้นะ ถ้าเรื่องนี้มึงบอกให้คนอื่นรู้แล้วก็ กูมึงตายแน่
น้องโมน้องโม
เอาพี่ขวัญมาได้ไงคะเนี่ย
พอดีพี่มาเยี่ยมแม่น่ะ แม่ยังบอกอยู่ว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วให้พี่เอาเสื้อกันหนาวมาให้น้องด้วย
ฝากขอบคุณแม่ด้วยนะพี่
สวัสดีครับพี่ มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือเอง
แขนน้องเป็นอะไรอ่ะ
เออคือ อ๋อเปล่าค่ะสงสัยช่วงนี้หนูน่าจะพักผ่อนน้อยอะค่ะพี่
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว น้องเขยอย่ารังแกน้องสาวฉันนะ
พี่วางใจเถอะครับ พี่ก็รู้นี่ว่าผมเป็นคนยังไง ผมอยู่บ้านอ่ะ ผมก็ฟังแต่โมครับ
งั้นก็ดีแล้วโมว่างๆกลับไปเที่ยวหาแม่บ้างนะแม่บ่นคิดถึงแล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะ
โอ๊ย
ตกลงแขนเธอเป็นอะไรอ่ะ
เออคือหนู โอ๊ยโอ๊ยหนูเจ็บ
นี่เธอทำน้องสาวฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไม ลูกชายฉันตีแล้วจะทำไม มันเป็นเรื่องของครอบครัวเรา แกยุ่งอะไรด้วย
แม่ครับ
เรื่องครอบครัวคุณน่ะหนูไม่ยุ่งก็ได้ แต่น้องหนูโดนขนาดเนี้ยหนูไม่ยุ่งคงไม่ได้หรอก
แกจะโวยวายไปทำไม ในเมื่ออดีตรุ่นฉันก็ผ่านมาแบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็ชินไปเอง
รุ่นป้าจะผ่านอะไรมายังไงหนูไม่รู้แต่ตีน้องหนูขนาดเนี้ยหนูยอมไม่ได้หรอก อ๋อฟังจากน้ำเสียงป้าคงสนับสนุนให้ลูกชายตัวเองตีภรรยา นี่ป้าอายุมาถึงปูนนี้ได้ยังไง
นี่แก
นี่พี่กล้าพูดแบบนี้กับแม่ผมได้ยังไง พี่ยังเห็นแม่ผมเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่ไหม
ผู้ใหญ่งั้นเหรอ ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนให้ลูกชายตัวเองอะตีลูกสะใภ้แบบเนี้ย แล้วยังมีความภาคภูมิใจ ผู้ใหญ่แบบเนี้ยหนูไม่เคารพ
นี่แก
นี่แกอะไรหุบปากไปเลยไอ้อาม น้องสาวฉันอยู่ที่บ้านอะเป็นหัวแก้วหัวแหวนของพ่อแม่ แม้แต่ปลายผมฉันยังไม่กล้าแตะเลย นี่แกกล้าลงมือทำน้องฉันขนาดเนี้ย เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ ฉันจะเอาคืนให้ถึงที่สุด
โมเป็นเมียผม เรื่องในครอบครัวจะถกเถียงกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ ตีแค่นี้ไม่เห็นตายซะหน่อย
นี่แกยังมีหน้ามาพูดว่าแค่นี้เหรอ นี่พวกแกคงเห็นว่าน้องสาวฉันอ่อนแอไม่สู้คน เลยรวมหัวกันรังแกน้องสาวฉัน น้องฉันอยู่บ้านอ่ะไม่มีใครกล้ารังแกเลย เธอทำไมต้องมาทนอยู่ผู้ชายเฮงซวยแบบเนี้ย แถมยังไม่กล้าบอกพี่อีก วันนี้พี่ขอคืนสักทีเถอะ
พี่ขวัญ ช่างมันเถอะพี่
ถ้าเธอกล้าก็ลองดู อีนางเนี่ยมาแต่งเข้ามาอยู่ในครอบครัวเรา เธอคนนอกมายุ่งอะไรด้วย
ได้ พวกแกจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกแกทำวันนี้
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าพี่จะให้ผมรับผิดชอบยังไง รอให้พี่สาวแกกลับก่อนเถอะ แล้วฉันจะจัดการแกให้สะสมไปเลย
คงไม่มีโอกาสนั้นแล้วแหละ พรุ่งนี้อย่าลืมไปเจอกันที่อำเภอ อ๋อแล้วเตรียมใจไปเจอกันที่ศาลด้วยนะ ไม่ต้องอยู่ผู้ชายเฮงซวยแบบนี้ละกลับบ้านเรา